สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคมนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับนักโบราณคดีนะฮะได้ค้นพบ mummy นะครับของเจ้าหญิงของชนเผ่าที่อยู่แถบไซบีเรียนะครับอายุกว่า 2,500 ปีนะครับเสียชีวิตด้วยการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับเจ้าหญิงองค์นี้เนี่ยก็ทาน เขาเรียกอะไรอะทานกัญชานะครับแคนนาบิสเนี่ยในการเขาเรียกระงับการปวดนะครับก็เป็นการยืนยันหลักฐานนะครับว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยเป็นมะเร็งเหมือนกันนะครับไม่ใช่มะเร็งเป็นโรคใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าเป็นโรคที่เกิดเพราะว่ามลภาวะนะครับแต่เป็นโรคที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนแล้วนะครับและการใช้สารสกัดจากกัญชานะครับหรืออาจจะเป็นตัวกัญชาเลยเนี่ยเพื่อระงับอาการเจ็บปวดมาใช้มีมาตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนแล้วเหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่ว่าเป็นแพทย์ทางเลือกในปัจจุบันที่เพิ่งคิดค้นขึ้นหรือว่าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันคิดค้นขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของมนุษย์เราที่อยู่มาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะครับเอ๊ะทำไมเขา ถึงรู้ว่าเป็นเจ้าหญิงนะครับก็เขาดูที่ลักษณะการแต่งกายนะครับแล้วก็ลักษณะของโลงศพของ mummy ตัวนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงรอยสักบนตัวของ mummy ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าค่าคาร์บอน 14 เป็นยังไงย้อนกลับไปดูวิดีโอของเม่นได้นะครับเม่นได้อธิบายเอาไว้แล้วโดยคร่าวๆนะครับผมเป็นไงบ้างครับกับสถานที่เงียบที่สุดของมะนาวกับเม่นนะครับจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าตัวเม่นเองเนี่ยค่อนข้างจะมีเสียงดังคืออยู่ในเมืองค่อนข้างจะพลุกพล่านผิดกับมะนาวนะครับที่อยู่ในส่วนของแคมปัสซึ่งค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับคือถ้าจะให้มาดูของผมกับเกมเนี่ยก็คงจะลักษณะคล้ายๆกันละมั้งครับเกมเนี่ยบ้านอยู่เส้นพระราม2นะครับส่วนผมอยู่ทางเส้นพุทธมณฑลซึ่งรถไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะดูกันดีกว่านะครับในสัปดาห์หน้าว่า ของผมกับเกมเนี่ยจะหาสถานที่เงียบที่สงบที่สุดเป็นที่ไหนกันบ้างนะครับคือตอนแรกอะผมว่าจะถ่ายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าทางในหมู่บ้านผมอะ <laughs> น้ำท่วมหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงดีคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงที่บ้านกูอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าไออุโมงค์ยักษ์มันไปอยู่ฝั่งพระนครหมดแล้วทำให้แถวบ้านผมเนี่ยน้ำท่วม ท่วมซ้ำซากจริงๆกูจะบ้าตายอะไรก็ไม่รู้จนกลัวว่าจะเป็นโรคฉี่หนูหรือเปล่าไม่กล้าจะลงไปจริงๆฮะท่อระบายน้ำมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ทั้งเชื้อโรคแบคทีเรียโปรโตซัว พาราไซต์ต่างๆครับเต็มไปหมดเลยยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยทั้งแมงสาบเอยทั้ง ยี่แล้วพบกันใหม่กับ Vlog PP125 นะครับแล้วก็สถานที่เงียบที่สุดของผมในวันพฤหัสหน้านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าจะเป็นที่ไหนก็ไว้รอดูกันก็แล้วกันนะครับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ